เป่า อย่าเพิ่งเป่านะบอก
โอ้โหหยดทำไมไม่จุดข้างในก่อนล่ะ
ไม่รู้ทำไม่ถนัด
อันนี้เอาอันนี้ไม่ต้องแล้วมันหยดเข้าไปข้างในแล้ว
เออเขียนเอาไม่เป็นไรหรอก
เตรียมตัว ปิดทีวีก่อนดีกว่าเสียงทีวีเข้า
ผมโบ้งผมโบ้งไปนั่งข้างไอ้แคร์ดิ
อืมหนูมานั่งข้างไอ้แคร์ไป
อ่ะ
ชอบใจ
แบบแบบปาด
เปล่าเอารูปธรรม
เอาอันนี้มา
อ๋อภาพนิ่งเหรอ
ธรรมดาเฉย
มันเกิดใครคะ
แม่ต้องพูดก่อน
แล้วใครเป่าเค้กคะ
ผมโบ้งผมโบ้งเธอปีดิ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยตกใจเลย
วันเกิด
มองตรงนี้เห็นปะปุ้งเลยตก
แต่เอแคร์ขอเป่าเค้กด้วยค่ะสามสี่
อ่ะบุ้งมองหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาใหม่
Happy birthday
จะให้กระเป๋าอีกก็จะรู้นะ Happy
birthday to you วันเกิดใครวะเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แค่เป่าเลย
อธิษฐานก่อน
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาหัวที่หลังก่อนเร็ว
อาบุ้งอธิษฐานก่อนเอแคร์อธิษฐานเหมือนอาบุ้งเลยเลย
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเอาผักบุ้งเป่าเอแคร์ช่วยอาบุ้งเป่า
เอา เป่าช่วยกันช่วยกันอ่ะหนึ่งสองสาม
อย่าเอาหน้าไปใกล้
เอาบุ้งเปล่าเอาบุ้งเปล่าเดี๋ยวเขาจุดให้น้องใหม่เอาบุ้งเปล่าไปก่อนโอ้โห